ที่นี่นะคะก็คือหลุมฝังศพหรือสุสานของพระเจ้าเซจงอ่าซึ่งเป็นคนที่อยู่ในแบงค์หนึ่งหมื่นวอนของเกาหลีนะคะ พระเจ้าเซจงเป็นกษัตริย์นะคะ ในสมัยโชซอนเนาะก็สถานที่ที่นี่นะคะก็อยู่ที่เมืองคยองกิโดยอจูอ่าแล้วก็จริงๆเป็นสุสานก็จริงนะคะ แต่เขาก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็มาไหว้ท่านได้นะคะ สถานที่นี้ก็เป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ พอเราเข้ามาใช่ไหมก็มาซื้อตั๋วก่อนนะคะ ต้องซื้อตั๋วเข้านะคะ คนละห้าร้อยวอนค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เข้าไปทางด้านนี้เลย อ่าไปตามทางนี้ได้เลยนะคะ เดินเข้าไปตามทางก็จะลึกมากเลยนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ ช่วงระหว่างที่เดินเข้าไปก็จะเห็นสถานที่ต่างๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เอาไว้จัดเตรียมพิธีไหว้พระเจ้าเซจง ถัดออกมานะคะก็จะเห็นอีกสถานที่หนึ่งตรงนี้พอเดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องสมุดเล็กๆที่มีหนังสือวางไว้ให้เราเข้าไปนั่งอ่านได้ค่ะ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ผลิตขึ้นมาในสมัยของพระเจ้าเซจงค่ะ พระเจ้าเซจงเป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถหลากหลาย สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมามากมาย หนึ่งในนั้นรวมถึงภาษาเกาหลีด้วยค่ะ พระเจ้าเซจงเป็นกษัตริย์สมัยโชซอนรุ่นที่สี่ ขึ้นครองราชย์ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี และสวรรคตตอนอายุ ห้าสิบสี่ ปี ครองราชย์ได้ สามสิบสี่ ปีค่ะ ท่านเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือ ชอบการเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก ถึงขนาดขั้นปวดตาก็ไม่ยอมวางหนังสือลง ทุกเดือนห้าวันที่สิบห้า หรือเดือนพฤษภาคมวันที่สิบห้า เป็นวันครูหรือวันซื่อซึ่งเอนาลของเกาหลี ซึ่งเป็นวันเกิดของพระเจ้าเซจงค่ะ ส่วนเดือนสิบวันที่เก้า หรือเดือนตุลาคมวันที่เก้า เป็นวันฮันกุลัลหรือวันอักษรเกาหลี ซึ่งเป็นวันที่อักษรเกาหลีได้ขึ้นยูเนสโก จึงจัดให้วันนี้เป็นวันฮันกุลัลหรือวันอักษรเกาหลี พอเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นประตูสีแดง ซึ่งหมายความว่าเป็นสถานที่ที่เจอกันระหว่างคนเป็นกับคนตายค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ไหว้อ่าไหว้บูชาพระเจ้าเซจงนะคะ เขาจะมีทุกปีก็จะมีไหว้แล้วก็เอาของมาไหว้ตรงข้างด้านหน้าตรงนี้นะคะ เวลาเขาไหว้เขาจะไม่ไหว้ขึ้นไปข้างบน เอ่อ ข้างบนตรงสุสานนะคะ เขาจะไหว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงไหว้ตรงนี้นะคะ สุสานของพระเจ้าเซจงมีชื่อว่ายองนึง คำว่านึงจะเป็นสุสานของกษัตริย์และมเหสีค่ะ สุสานของกษัตริย์ในสมัยก่อนจะทำแบบเรียบง่าย ให้เกียรติประชาชนไม่ฟุ่มเฟือย และก็ให้เข้ากับธรรมชาติ และมีการสืบทอดกันมายาวนานเป็น ห้าร้อย กว่าปี จึงได้ขึ้นยูเนสโกด้วยค่ะ ส่วนด้านบนสุดก็จะเป็นหลุมฝังศพของพระเจ้าเซจง เราสามารถเดินขึ้นไปอยู่ตรงข้างๆ แต่ไม่สามารถเดินตรงไปข้างหน้าได้ ตรงนี้ไม่ใช่หลุมฝังศพของพระเจ้าเซจงคนเดียว แต่เป็นหลุมฝังศพคู่ของพระเจ้าเซจงกับพระราชินีโซฮอน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือหลุมฝังศพของสามีภรรยานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหลุมฝังศพแรกแล้วก็หลุมเดียวที่ฝังคู่กัน จะสังเกตได้จากหินสองแท่นตรงนี้ค่ะ หินแท่นนี้จะทำไว้ให้เพื่อวิญญาณของผู้ตายได้มานั่งพักผ่อนนั่งเล่น ปกติแล้วแต่ละหลุมฝังศพหลุมหนึ่งจะมีแค่หินแท่นเดียวค่ะ แต่ตรงนี้มีสองแท่น ซึ่งหมายความว่าตรงนี้มีสองคนค่ะ เดิมทีหลุมฝังศพของพระเจ้าเซจงอยู่ที่เมืองกรุงโซล แต่ด้วยเนื่องจากฮวงจุ้ยไม่ดีจึงได้มีการย้ายหลุมฝังศพมาอยู่ที่เมืองโยจูค่ะ